สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ เหมือนเดิมปกติมาแจกบ่อย มาแจกทุกวัน ใครที่ยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วยนะคะ ใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ดีใจด้วยจริงๆ ทั้งคนที่ยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วยให้ได้ แล้วคนที่ได้บ่อยแล้วก็ยินดีด้วย การแจก Wallet มันอยู่ที่ มือไว อยู่ที่คุณดูจบไหม บางคนมาเม้นตอนหลังจากที่ลงคลิปไปแล้วครึ่งค่อนวันมาบอกว่ารอครับดูจบครับ มันไม่มีประโยชน์นะคะ คุณจะได้ wallet ก็ต่อเมื่อเวลาลงคลิปไปแล้ว แล้วคุณกดดูคลิปจริงๆ พอถึงเวลาคุณก็มากดรับซอง อันนั้นนะคุณถึงจะมีโอกาสได้ แต่ถ้าปล่อยผ่านไป สิบ นาที ห้า นาที หรือแม้แต่นาทีเดียว คุณก็อาจจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ก็ได้นะคะ ส่วนการรับซองก็ ก็บอกทุกคลิปละกัน เพราะว่าบางคนเพิ่งจะเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ ยังไม่รู้ว่าการรับซองมารับกันยังไง การรับ wallet ก่อนอื่น คุณต้องมีแอป True Money Wallet ก่อนนะคะ แอป True Money Wallet สามารถสมัครได้ทุกเครือข่ายนะคะ เอ ไอ เอส ก็ได้ ดี แท็ก ก็ได้ True ก็ได้ แล้วที่สำคัญ True Money Wallet เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ใครยังไม่มีก็ไปทำการดาวน์โหลดนะคะ เสร็จแล้วก็ไปทำการสมัคร แล้วก็ยืนยันตัวตนให้มันเรียบร้อยนะ ส่วนการรับซอง ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ พอเรากดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์เสร็จ ให้เรามาใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้ นี่เบอร์ True Money Wallet ของเรา พอเราใส่เบอร์ True Money Wallet เสร็จ ให้เรากดที่คำว่าตกลงได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน นี่นะคะ เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเรากดเลือกซองเสร็จ เขาก็จะบอกว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครกดไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นี่นะคะ ซองของขวัญแจกหมดแล้ว ซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ วันนี้ไม่ทันก็รอโอกาสหน้านะ การแจก wallet อย่างที่บอกว่าไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียว ไม่ได้แจกแค่คลิปนี้คลิปเดียว แจกบ่อย แจกทุกวัน ถ้ามีคนดูเยอะก็มีแจกเยอะ ถ้าดูน้อยก็แจกน้อย ถ้าบางเว็บบางแอปมีรายได้ก็เอามาแจกเยอะ บางเว็บบางแอปไม่มีรายได้ก็เอามาแจกน้อย อันนี้ก็นะคะ อยู่ที่รายได้ว่ามันมีรายได้มากหรือรายได้น้อยนะ เออโอเค เดี๋ยวขอสร้างซองก่อนละกัน ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอนสามทุ่มครึ่ง ฟังอีกรอบนึงนะคะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอนสามทุ่มครึ่ง ใครมาก่อนก็รอเวลาแล้วก็กดรับซองซะ ใครมาช้าก็รอโอกาสหน้านะคะ เมื่อวานแจก สี่สิบ วันนี้ขอแจกอยู่ที่ ห้าสิบ ละกัน ประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คน โอเค สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลิงก์ซองลงตอนกี่โมงบอกไปแล้วนะ ใครยังไม่ดู ใครยังไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบ ดูให้เข้าใจว่าการรับซองมารับกันยังไง แล้วลิงก์จะลงให้ตอนกี่โมง ตรงไหน ดูให้เข้าใจนะคะ ไม่ใช่ว่าลงลิงก์ไป อ่า ลงลิงก์พร้อม พร้อมคลิป ไม่ใช่ ให้โอกาสคุณดูคลิป ให้โอกาสคุณศึกษาดูก่อนว่า คุณไม่เคยรับ คุณก็จะรับเป็นนะ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามกัน ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ